ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะเอาละค่ะ วันนี้นะคะ นั้นก็มี Topic Pick a Card นะคะ มาให้ทุกคนเล่นกันนะคะ Topic Pick a Card ในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า My Higher Self นะคะตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ ต้องการจะสื่ออะไร จะบอกอะไรกับคุณนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ เจตนาทำขึ้นเพื่อที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าตอนนี้คุณยืนอยู่จุดไหน แล้วคุณควรที่จะทำยังไงต่อไปนะคะ แล้วก็ในเรื่องของคำแนะนำหรืออะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ว่าตัวคุณจะนำไปเลือกใช้ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ อย่าเชื่ออะไรถ้าเกิดว่ายังไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวตนของตัวคุณเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปนะ ดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกวัยนะคะ แล้วก็มีผล 7 วันนะคะ นับจากวันที่คุณเปิดดูไม่ว่าคุณจะเปิดดูเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตเปิดดวงนะคะ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วนะ หลับตาจินตนาการนึกถึงหน้าไพ่นะคะ แล้วก็ถามว่าตัวตนของคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เลือกไพ่กองที่ดึงดูดใจที่สุดได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะเลือก2กองก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วจำนวนของไพ่ที่ตกมานะคะ หรือว่ารูปแบบลักษณะอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็ไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ตั้งสตินะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะ ไพ่ในวันนี้นะคะ ก็มี The High Priestess Reverse นะคะ แล้วก็ Six of Stone Reverse ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะแนนก็มีไพ่ของกรุ๊ปที่เลือกกรุ๊ปที่1นะคะ หรือ The High Priestess Reverse นะคะ โอเคก่อนอื่นนะคะแนนขออนุญาตเปิดดวงทุกคนเลยนะคะ ฟังอะไรแล้วจิตตกขอให้โยนทิ้งไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ ถ้าแนนพูดอะไรไม่ดีนะคะ หรือว่าพูดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแย่หรือไปสะกิดปมคุณหรือว่าไปตัดสินคุณนะคะแนนก็ต้องขอโทษด้วยนะแนนไม่ได้มีเจตนานั้นนะคะ ขอโทษด้วยจริงๆนะคะแนนอ่านหน้าไพ่ energy ตามจริง ตามพลังงานที่เกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นความจริงนะคะ ไม่ว่าคุณจะรับได้หรือรับไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไงกับมันหรือตัดสินยังไงกับมันนะคะ มันก็คือความจริงแล้วมันก็ย่อมเกิดขึ้นเสมอนะคะ โอเค เดี๋ยวแนนขออนุญาตดูละกันนะคะไพ่ที่คุณได้นะคะ มี Four of Spiral Reverse นะคะ Two of Mirror Reverse นะคะ Nine of Skull นะคะ Hierophant นะคะ Eight of Skull นะคะ Tower นะคะ แล้วก็ The Wavers นะคะ Queen of Skull โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ สิ่งที่ตัวตนของคุณนะคะ อยากจะบอกคุณก็คือ ไม่มีความลับในโลกทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเปิดเผยเมื่อถึงเวลา ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตาม ไม่ว่ามันจะแย่แค่ไหน หรือไม่ว่ามันจะดีแค่ไหน สุดท้ายแล้วเรื่องทุกเรื่องก็จะเป็นไปและผ่านพ้นไป เราไม่จำเป็นที่จะต้องกังวล เราไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกไม่ดี กับ สิ่งที่ทำลับหลัง ในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าในเรื่องของความรัก ไม่ว่าเราจะรู้สึกยังไงสุดท้ายแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง จะจัดแจงลงตัวและให้ผลตามสิ่งที่เราทำเสมอ นะ ไม่ว่าใครจะมองยังไงก็ตาม ไม่ว่าจะมีอะไรมาขัดขวางยังไงก็ตาม ความลับไม่มีในโลก สุดท้ายก็ต้องถูกเปิดเผยออกมา เรื่องบางเรื่อง ที่เราอาจจะยังไม่รู้ เรื่องบางเรื่องที่เขาแอบทำลับหลังเรา เรื่องบางเรื่องที่เราถูกเขาหักหลัง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันหนึ่ง มันจะถูกเปิดเผย ถึงแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะรับรู้ได้บางส่วนแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนพอที่จะทำอะไรเขาได้ แต่สุดท้ายแล้วมันจะมีคำตอบให้กับเรื่องนี้ เราจะได้รับคำตอบในเวลาที่เหมาะสม อย่าลังเล อย่าสงสัยในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ อย่าลังเล อย่าสงสัยในสิ่งที่ตัวเองจะต้องทำในอนาคต เพราะเมื่อถึงเวลาจุดจุดหนึ่งแล้ว เมื่อเราทำเหตุให้มันเกิดขึ้นในระดับหนึ่งแล้ว เราจะได้เห็น step ต่อๆไปและวิธีต่อๆไปในเวลาที่ถูกต้องและเหมาะสม ตอนนี้รู้ไปแล้วได้อะไรล่ะ ก็ในเมื่อไม่สามารถที่จะทำมันได้อยู่แล้ว ตอนนี้ถ้าเราจะบอกว่าให้คุณเดินออกมาจากเขาคุณจะทำได้ไหมล่ะ คุณก็ทำไม่ได้อยู่ดี ไม่ว่าจะมีทางเลือกไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะมีกี่หนทาง ไม่ว่าใครจะพูดยังไง คุณก็ยังจะทำตามใจคุณอยู่ดี สุดท้ายแล้ว มันมีประโยชน์อะไรล่ะ ถ้าคุณจะรู้ในตอนนี้ ในเมื่อคุณยังไม่คิดที่จะเดินออกมาจากจุดจุดนี้ด้วยตัวของคุณเองเลย คุณยังไม่คิดเลยว่า คุณจะอยู่ยังไงโดยที่ไม่มีเขา คุณยังไม่คิดเลยว่า คุณจะทำสิ่งสิ่งนี้ต่อไปได้จริงหรือเปล่า คุณยังไม่เคยลองดูเลยว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้นน่ะ มันจะเป็นไปได้จริงๆหรือเปล่า ถึงแม้ว่าในตอนนี้มันอาจจะดูแย่ มันอาจจะดูร้าย แต่สุดท้ายแล้ว ท้ายที่สุดแล้ว การเดินออกมาอาจจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดในเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ ตอนนี้ช่วงเวลานี้คนบางคนนะคะกำลังอยู่ในสภาวะที่คุณสามารถที่จะแบบ รับรู้ความจริงได้แล้ว แต่ว่า ยังไม่อยากออกมา ยังทำใจไม่ได้ ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่รับรู้มามันใช่ความจริงหรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเวลายังมีอีกเยอะ ที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าสิ่งที่ คุณสงสัยสิ่งที่คุณลังเลนั้นมันเป็นจริงหรือเปล่า นะคะ มันจะมีเหตุการณ์ทำให้คุณได้รู้นะ เรื่องบางเรื่องมันอาจจะเกิดขึ้นรวดเร็วกระทันหันมากเกินไปหน่อย คุณอาจจะมีการสูญเสียอย่างกระทันหัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนั้น มันเป็นเหตุ มันเป็นตัวเตือนว่าคุณ ควรที่จะทบทวนในเรื่องราวที่ผ่านมา ควรที่จะทบทวนในสิ่งต่างๆที่ผ่านมา ควรที่จะอยู่กับ สิ่งที่เป็นในตอนนี้ในเวลานี้ และถามตัวเองว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นสอนอะไรให้กับเราบ้าง สิ่งที่ผ่านมานั้นให้คุณค่าอะไรกับเราบ้าง คนที่เคยอยู่ด้วยนั้น มีประโยชน์อะไรกับเราบ้างนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ตัวตนของคุณต้องการที่จะบอกกับคุณนะคะ พัฒนาต่อไปค่ะ ทำมันต่อไปสุดท้ายแล้วอ่ะ ผลของมันอ่ะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น มันจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขขึ้น แต่มันอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาในเรื่องของการงานนะคะ การงานการเงินนะ มันอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เราก็ต้องมีความรักกับมันด้วยนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะ นี่ก็เป็น message ที่แนนสามารถให้ได้กับทุกคนเลยนะคะ คนที่ต้องการที่จะเข้าถึงตัวเองนะสำหรับวันนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงนะคะ เราก็อยากเล่าอะไรให้ฟังนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นแล้วก็บอกเล่าประสบการณ์นะคะ หรือว่าแชร์คอนเทนต์ที่อยากจะให้ทำได้เลยนะคะ ถ้าแนนทำได้แนนจะทำให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกพลังงานที่เข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์และสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะ ก็ กดแชร์ออกไปได้เลยนะคะ หรือถ้าใครคิดว่า ชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดไลค์นะคะ แล้วก็ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่ 2 นะคะ หรือว่า Six of Stone Reverse นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะ นั่นก็บอกก่อนนะคะว่าขออนุญาตเปิดดวงนะคะสำหรับคน ที่ต้องการจะดูเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ตัวตนของคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ Three of Stone นะคะ Emperor Reverse นะคะ แล้วก็ Ten of Stone อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะ ตัวตนของคนที่เลือกกรุ๊ปที่2นะคะ ต้องการจะบอกคุณว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้คุณ ปล่อยให้มันเป็นไปในรูปแบบที่มันสมควรที่จะเป็น คุณไม่สามารถที่จะ control ควบคุมอะไรได้ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะพยายามทำแค่ไหนก็แล้วแต่สุดท้ายแล้ว อะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่มันไม่โดน มันก็ต้องไปอยู่ดี ไม่ว่าคุณจะรักมันแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะทุ่มเทกับมันแค่ไหนก็แล้วแต่ สุดท้ายแล้วคุณและคนเหล่านั้นรวมไปถึงสิ่งต่างๆเหล่านั้น ก็จะต้องไปเจอสิ่งที่ใช่ และคนที่ใช่สำหรับตัวเองจริงๆ ถึงแม้ว่ารักมากแค่ไหนก็แล้วแต่ ก็ต้องไปอยู่ดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นไปตามกฎแห่งกรรม การไปตอนนี้มันก็ยังดีกว่า ไปตอนที่เรามีความผูกพันกันมากกว่านี้ มันก็ยังดีกว่า ไปในวันที่เราไม่สามารถที่จะดูแลและช่วยเหลือตัวเองได้จริงๆ มันก็ยังดีกว่าที่ เราจะใช้ชีวิตด้วยกันไปแล้ว และ ไม่สามารถที่จะถอยออกมาได้แล้ว นะคะ การจากไปของคนบางคน ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นเสมอ ไม่ว่าจะด้วยเหตุและผลใดๆก็ตาม การจบลงของสิ่งเก่าย่อมมีจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่ามันจะเคยดีแค่ไหน เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะมีความสุขมากมายเพียงไร เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะทุกข์จนไม่รู้จะอธิบายยังไง หรือไม่ว่าจะจนหนทางจนต้องทำอะไรที่ ไม่สมควรที่จะทำ ในหลายๆครั้ง สุดท้ายแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะจัดสรรลงตัวเสมอ เราไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้เลย นอกเสียจากว่า อยู่ยังไง กับเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้น ให้ตัวเองยังสามารถทำหน้าที่ที่ดีที่สุดได้ ให้ตัวเองยังมีความรักให้กับตัวเอง ให้ตัวเองยังมีความรักให้กับคนอื่น ให้ตัวเองยังมีความรักให้กับสิ่งต่างๆรอบตัวได้ ถ้าคุณมีความสุขได้ บนความทุกข์ของตัวเอง มันก็จะทำให้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหามากมายแค่ไหน ถึงแม้ว่ามัน จะพังไม่เป็นท่า ถึงแม้ว่ามันจะมีความสุขแค่ไหน สุดท้ายถ้ามันจบแล้วมันก็จบแล้วค่ะ เมื่อถึงเวลามันจะเป็นไปในรูปแบบที่มันสมควรที่จะเป็นจริงๆ นะ ให้คุณเข้มแข็งมีสติแล้วก็มีความสุขอยู่กับปัจจุบันให้เต็มที่อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด นะคะ บางครั้งบางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เราขาดที่พึ่ง เราไม่มีใคร เราต้องสู้ด้วยตัวคนเดียว เราต้องสู้กับสิ่งต่างๆ เราต้องพยายามเป็นทุกอย่างให้กับคนของเรา แต่เราไม่สามารถที่จะมีที่พึ่งพิงของตัวเองได้ ความรู้สึกนี้นั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณละเลยร่างกายของตัวเองและคุณไม่เห็นค่าชีวิตของตัวคุณเอง นะคะ การละเลยคุณค่าในตัวเองนั้นหมายความว่า คุณกินไม่ตรงเวลานอนไม่ตรงเวลาทำงานไม่ตรงเวลานะคะ คุณใช้ชีวิตไปในสิ่งที่ มันทำร้ายสุขภาพตัวเอง มันทำร้ายความรู้สึกตัวเอง แล้วมันก็ทำร้ายชีวิตของตัวเอง เพียงเพราะบางครั้งบางทีคุณอาจแค่จะต้องการหาคำตอบว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตตัวตนจริงๆของคุณกันแน่ หรือว่าเพียงเพราะว่าคุณต้องการที่จะลงโทษตัวเอง ที่ไม่สามารถที่จะเป็นไปในรูปแบบที่คุณต้องการได้ หรือว่าต้องการที่จะประชดคนรอบกายนะคะ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะ คุณมีคุณค่าในตัวของคุณเอง คุณมี ทุกสิ่งทุกอย่างดีในรูปแบบที่ตัวคุณเป็นนะคะ เพียงแค่คุณต้องใช้มันให้ถูก แล้วคุณจะต้องไปอยู่ในสถานการณ์ หรืออยู่กับคนที่เหมาะสม กับคุณจริงๆ กับตัวตนคุณจริงๆ กับสิ่งที่คุณเป็นจริงๆ แล้วคุณจะมีความสุขกับสิ่งสิ่งนั้น ถ้าเหนื่อยก็พัก ถ้าเขาไม่รักก็พอค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ ไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามดึงหรือรั้งเขาไว้ ในเวลาที่ตัวคุณเองยังไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เลย ในเวลาที่ตัวเองยังไม่สามารถที่จะ support ตัวเองได้นะคะ สิ่ง ที่คุณจะทำได้นะคะก็คือ หายใจค่ะแล้วก็ จำสิ่งนี้นะคะว่าคุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีค่าและจำเป็นที่จะต้องมาทำหน้าที่ของตัวเองเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ว่าคุณจะรู้สึกเฟลแค่ไหนไม่ว่าคุณจะรู้สึกแย่แค่ไหนให้รู้ว่า สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้นหรือหน้าที่ที่คุณ จำเป็นที่จะต้องทำนั้นน่ะมันมีค่าและสามารถให้ค่ากับคนอื่นได้แล้วคนที่สามารถให้คุณค่ากับคนอื่นได้นั้นมีคุณค่าในตัวเองมีความน่ารักในตัวเองมีความเหมาะสมที่จะได้รับความรักมีความเหมาะสม ที่จะ เห็นคุณค่า ของตัวเองแล้วก็ได้รับการให้คุณค่าเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ จงกลับมา มาให้ค่ากับตัวเอง มาให้ความรักกับตัวเอง มายืดหยุ่นกับตัวเองบ้างอย่าสตริกกับตัวเองเกินไปอย่าโหดร้ายกับตัวเองเกินไป คุณใจดีกับคนอื่นมามากแต่คุณโหดร้ายกับตัวเองเหลือเกินบางคนนะคะบางคนน่ะใจร้ายทั้งกับตัวเองแล้วก็ใจร้ายทั้งกับคนอื่น ลองหันกลับมาให้ความรักบ้างนะคะให้ความรักได้มีพื้นที่ในจิตใจของคุณและคุณจะได้สัมผัสกับชีวิตที่เปลี่ยนไปจากหน้ามือ ไม่ใช่สิจากหลังมือเป็นหน้ามือนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็คือ message ที่แนนสามารถให้ได้สำหรับพวกคุณนะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์และสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะสามารถกดแชร์ออกไปได้เลยถ้าใครอยากจะคอมเมนต์อะไรอยากจะพูดอะไรอยากจะเสนอแนะคอนเทนต์นะคะก็เสนอแนะมาได้เลยนะคะแนนยินดีรับฟังนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย